ตังก็บ่พอใช้เพราะอ้ายมันเป็นคนจน ผู้คนในย่านนี้เขาบ่อยากคบ ว่าอ้ายมันคนผู้หายผู้สาวหรือบ่อยากมาหมู่เฮ็ดหน้าสลอ หมู่พวกเขาเมียกันเบิด เป็นแค่คนธรรมดา น้องสิฮักอ้ายบ่แต่งตัวก็บ่ซอเป็นแค่ว่าไทบ้านอ้ายบ่แม่นคนรวยน้องช่วยพิจารณาฮักไผฮักคิงเด้อครับ โอ้ย ลาบวัวลาบควายต้มไก่ก็เป็นเด้อครับ แต่ที่ที่ว่าอ้ายนั้นบ่ได้หล่อคือเขาขยันเฮ็ดเวียก แต่บ่มีคนเอานางสาว เหงา ใจ ผู้สาวเขามันเป็นคนหล่อหน้าใสอายคนผู้ให้บ่มีไผแน่